โอ้โหหน้าไม่ไหวละ
ครับ อิดโรยกันหมด
เดี๋ยวก็มาถ่ายที่ไหน
ครับ
แก้ว
ไฟเดียวกันหมดเลย
ไม่เขาขับรถกลับกัน
เอาเหรอ
เหลือแต่กรุงเทพนี่แหละ
เอากลับ
นี่ขับรถกลับเชียงใหม่เหรอคะ
ค่ะยังไม่
ใคร
3 ชั่วโมง
กลับค่ะพรุ่ง
กดให้
ว่า
นี้
เราหน่อย
ยัง 3 ชั่วโมงอยู่ป่ะครับ
ค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะ
ประมาณ
กดโฟกัสซะก่อนนะ
เพราะเมื่อเช้าแวะมาเรื่อย
อ๋อครับ
นึกว่าจะ
ครับครับ
อ่าหมูไหมหมู
หมูเอาจะหมูก็เชิญ
อ่ะ หมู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 เชิญเชิญอ่ะ
อยากได้หมูเชิญ
เอาใคร
อุ้ย
เล็กๆให้คนเยอะไงแฟนคลับ
พี่หมูเก้าสี่ฝากที่มานี่
ก็ฝาก
ไม่มีมือละใช่ไหม
ถือไป
ก็อยากจะถ่ายให้อ่ะแต่ว่า
พี่หมูมา
อันนี้วิดีโอใช่ไหมเนี่ย อ่ะเสร็จแล้วเอาคืนไป
อะไร
เดี๋ยวมันต้องกดแดงๆก่อนหรือไม่ต้องใช่ไหม
เอากล้องก่อน